ตอนนี้ก็อยู่กลางจัตุรัสมาเรียเทเรซ่านะครับ อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาตินะครับ ก็นี่เป็นอนุสาวรีย์ นี้ด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมีตลาดคริสต์มาสนะครับ นี่ก็เป็นอีกพิพิธภัณฑ์หนึ่งครับ ฝั่งหนึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติธรรมชาติวิทยา อีกฝั่งหนึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติศิลปะนะครับ เหมือนกันทุกประการเลยก็เลยไม่รู้ว่าฝั่งไหนเป็นอะไรนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะเดินดูร้านนะครับ ที่มาตั้งซุ้มตลาดคริสต์มาสนะครับ